สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาวิ่งงานนะครับ จะมา ขับเบนซ์ให้ดู เพิ่งลง mod ไปนะ เดี๋ยว mod รถเบนซ์คันนี้นะครับ mod รถเบนซ์คันนี้จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ อีกเช่นเคยเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดนะฮะ ตอนนี้ เขาเพิ่งทำ mod ลงใหม่พอดี เพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้นี่นะฮะ คลิปในวันนี้ เดี๋ยวจะไปวิ่งให้ดูก่อนนะครับผม GT 63 รถเบนซ์คันนี้สวย เดี๋ยวจะขับไป เรื่อยๆรอบเมืองตลอดไป ขับเล่นขับเที่ยวไปนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะฮะ น่าจะ10 นาที 10 กว่านาทีก็พอ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ขับนำเที่ยวไป คลิปนี้ มาขับรถเบนซ์เล่น รอบเมือง พาเพื่อนพี่น้องพี่ป้านาอา <laughs> นี่ครับ ดูเสียงสตาร์ทรถ สุดยอดเสียงสตาร์ทรถ ดูครับแต่งมาแล้วนะรถเบนซ์คันนี้ชุดแต่งไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าเขาน่าจะแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ GT 63S Mercedes-Benz ดูนะครับผม กดแผนที่ดูดิว่าเราจะวิ่งไปตรงไหน ดูฟังเสียงครับฟังเสียง สุดยอดนะคันนี้ อันนี้นอกรถ นะครับ เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูในรถแป๊บหนึ่งขับนอกรถก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้เขาขนส่งอะไร คลิปนี้เราขับเบนซ์เล่นก่อนนะเรารวยนะรวย คนรวยเขาต้องซื้อเบนซ์มาขับ โอเค บีบแต่ดิ คนรวยเขาขับเบนซ์ทุกวันนี้ โอ้ยเสียง สุดยอด นะครับคนรวยขับเบนซ์นะฮะ ในชีวิตจริงเราไม่มีปัญญาไม่มีเงินนะครับ เราก็ต้องขับในเกมนะ เพื่อความสนุกสนาน ดูตารถเบนซ์เนี่ย เพื่อนๆ แต่ว่าโคตรโคตรเร็วเลย ขับในรถดูครับขับในรถ เป็ดโอ้โหมองไม่เห็นทางเลยตอนนี้เดี๋ยวปรับใหม่ก่อนครับเป็น ปรับใหม่แป๊บหนึ่งมันมองไม่เห็นทางตอนนี้ ปรับขึ้นปรับขึ้นโอเค ได้อยู่มั้งน่าจะได้ <coughs> ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับเราปรับมาเรียบร้อย เรามีจอมอนิเตอร์ด้วย นะดูครับภายในเบนซ์ ให้ดูรอบๆนี่ฮะโอ้ แต่สงสัยตัวที่เปิดประทุนเปิดยังไงไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงเปิดประทุน แต่แรงครับแรง แรงจริง หลีกนะครับหลีกนะครับ พี่ขับเบนซ์นะครับวันนี้ไม่ได้มาส่งของนะครับ ขอ หยุดส่งของสักวัน <laughs> ไม่ใช่สักวันหรอกสัก แป๊บเดียวนะ โอ้โหหรือจอ GPS อย่างว้าวนะครับอย่างว้าว สุดยอด นี่น้ำมันใกล้หมดหรือยังนะน้ำมัน ส่งอะไรฮะข้างหน้า ขับให้เพื่อนๆดูนะครับผมใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ คันนี้ เอาไปทำช่อง YouTube ได้นะครับผมคันนี้ เขาน่าจะ ทำมอดตัวนี้ลงมาเมื่อกี้นี้นะพอดีเพิ่งเปิดไปเจอ นะครับผม ยังสวยนะครับคันนี้ โอ้โหมันขนแต่รถถังว่ะ เกิน ขนแต่รถถังอย่างเดียวเลย แต่เสียงนุ่มมากฮะข้างใน <laughs> ขับเบนซ์อย่างเดียวเลย ดีนะยังมีวาสนาได้ขับ <laughs> ดูครับข้างในสวยเลย อลังการเลยครับข้างใน เบนซ์เรา ออกไปข้างนอกดีกว่า ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเร็วแค่ไหน สุดยอดนะครับ มอดรถตัวนี้ ใครสนใจเข้าไปโหลดได้เลยนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โหเร็วยังเร็วครับยังเร็วยังเร็วไปแล้วไปแล้ว เร็วมากครับเป็นคันนี้ ดูครับเวลาเบรกมีไฟขึ้น ก็จะ ขับพาเพื่อนๆชมวิวสักนิดหนึ่ง ชนชนชน ชนกำแพงเลย เดี๋ยวทำสีแพงนะ <laughs> เดี๋ยวทำสีแพงนะครับ ขับไปก่อนขับไปก่อน ขับรถชมวิวสักแป๊บหนึ่งก็พอแล้ววันนี้ สำหรับคลิปนี้ นะครับ โอ้โหเสียงสุดยอด กับ Mercedes-Benz นะครับ GG63 ดูเวลาเบรกครับ เสียงสุดยอดมาก เขาแต่งมาแล้วนะฮะเนี่ย น่าจะแต่งครบหมดแล้วมั้ง เพราะว่าเอารถเข้าศูนย์เมื่อกี้นี้ก็ไม่มีอะไรแต่งมากนะ ภายในรถก็แต่งได้นิดเดียว โอเคครับเฮ้ยรถคันนี้ขนอะไรเนี่ย อย่าบอกนะหัวรถไฟ หัวรถไฟหรือเปล่า <laughs> อย่าบอกนะครับหัวรถไฟ โอ้มากับเจ้าวอลโว่ แต่ว่าข้างหน้าเรานี่สิครับ รถอาวุธยุทโธปกรณ์ทหารอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ขนแต่ยานพาหนะทางทหารในช่วงนี้ ไปอีกแล้วฝั่งนั้นก็ไปอีกแล้ว ทำอะไรกันเนาะ ซ่อมถนนไม่เสร็จสักทีนะ ซ่อมถนนไม่เสร็จสักทีเนาะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆใครอยากได้ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิป พูดเร็วก็ลิ้นพัน <laughs> พูดเร็วก็ลิ้นพันกันอีก ลิ้นเราสั้นนะครับลิ้นเราสั้น พูดเร็วไม่ได้นะครับ อะไรอะไรอย่าใจเย็น ใกล้ค่ำแล้วครับใกล้ค่ำแล้ว แรงครับเบนซ์เราคันนี้ แต่จะเบรกทันไหม ดู จะแรงแค่ไหนโอ้โหสุดๆ โดนตำรวจแล้วครับโดนตำรวจแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว ข้ามสะพานแล้วครับตอนนี้ ดูแสงเงาเนี่ยดูแสงเงา โอ้ย <laughs> ชน เกือบชนว่ะ เสียงมันนุ่มมาก โอ้ขับเบนซ์เนี่ย รวยครับขอเป็นคนรวยสักวัน ส่งของมาเยอะแล้วนะครับ ขอนั่งเบนซ์บ้าง สักวันหนึ่ง ชีวิตจริงไม่มีแต่ในเกมเรารวยนะ <laughs> โอเคเพื่อนๆโอ้ดูเวลามันเบรก เวลาเบรกเห็นไหม เวลาเบรกมีไฟนะครับ สวยงาม สวยงามเลยครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อน เปิดไฟละ อ๋อ ยังรอ แจ๋ว เรียบร้อยโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หนึ่งกำลังใจของทุกท่านนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ <laughs> ได้ดูกันนะครับ เป็นหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกับในช่อง เป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับผม วันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ